สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากแพ้ซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ต่อสอง ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ U ยี่สิบสาม ผมขอพูดตามตรงนะครับว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ติดตามรายการนี้เลยตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่า เห็นคนคุมทีมไทยแล้วเนี่ยผมก็เบือนหน้าหนีเลยนะครับ <laughs> พูดก็ไม่ได้นะครับ วิจารณ์ก็ไม่ได้นะครับ แฟนๆของเขาเนี่ย พูดไม่ได้เลยนะฮะได้อย่างเดียวว่าเราเนี่ยไม่เปิดใจไม่รู้จักให้โอกาสคน เออ ให้โอกาสบ้างอะไรแบบนี้เนี่ย เออไอเราก็ให้มาแล้วนะ กี่ครั้งแล้วนะ อยากถามว่ากี่ครั้งแล้ว กับโอกาสที่ให้ไปนะครับ ผลสุดท้ายนะครับก็คือตกรอบแรกนะครับ และผมก็ได้มีการแปลคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเนี่ยก็ได้รู้ว่า ชาวเวียดนามพูดว่าผู้เล่นชาวไทยที่เล่นในยุโรปมีถึง เก้า คนในทีมนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตามข่าวไม่รู้จริงๆว่ามีผู้เล่นระดับสูง แต่ก็ ตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดาย ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะครับ ก็ขอบ่นไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาว่าเป็นคนใจแคบอ่ะเนาะ <laughs> เมื่อวานนะครับ โลกของเราก็กลับมาสงบอีกครั้งนะครับ เมื่อเวียดนามแพ้ให้กับทีมซาอุดิอาระเบียไป ศูนย์ต่อสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้แฟนบอลชาวเวียดนามจำนวนมากนะครับ ออกมาพูดถึงผลลัพธ์ดังกล่าวนะครับ ซึ่งจะคิดเห็นกันยังไงบ้างนั้นไปลองฟังกันเลยนะครับผม มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ เวียดนามพยายามแล้ว แต่ซาอุดิอาระเบียแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ดีกว่า โปรดพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ซาอุดิอาระเบีย รวดเร็ว แข็งแรง เทคนิค นี่คือทีมที่สมบูรณ์แบบ บราซิลแห่งเอเชีย ฉันคิดว่าซาอุดิอาระเบียจะเป็นแชมป์ ใครเอาชนะมึงได้แม่งเป็นแชมป์ทุกประเทศอะตลอดอะมึงอะจะได้มีข้ออ้างว่าเฮ้ยเราแพ้ทีมแชมป์อะไรประมาณนั้นนะครับ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ นักฟุตบอลของซาอุดิอาระเบียดีกว่าเวียดนาม แข็งแกร่งตามการจัดอันดับ ซาอุดิอาระเบียอยู่หัวตาราง เวียดนามแพ้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ คุณชนะเวียดนามมันไม่ง่ายอย่างที่คิดในตอนแรก ผู้ตัดสินก็มีปัญหาในนัดนี้เช่นกัน เวียดนามแพ้แต่เราไม่เสียใจ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีความผิด เริ่มต้นใหม่ สู้เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ สู้กันต่อไป เราจะทำมันอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์หน้า เวียดนามเดินหน้า นักรบดาวทองแข็งแกร่ง และเต็มไปด้วยความพยายาม คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ผู้เล่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดในเวียดนาม และไม่มีใครเล่นในยุโรป ไม่ต้องเสียใจไป ประเทศไทยมีผู้เล่น เก้า คน ที่เล่นในยุโรปยังคงถูกกำจัดออกอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ซาอุดิอาระเบียต้องซื้อกรรมการแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ตากรรมการถูกบดบังด้วยเงิน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ซาอุเล่นได้ดีกว่าเวียดนาม เวียดนามก็เล่นได้ค่อนข้างดี และมีโอกาสทำประตู คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ทีมไทยหลายครั้งแล้วที่ไม่สามารถผ่านรอบแรกได้ ดังนั้นพวกเขาคิดว่าซาอุดิอาระเบียระดับเดียวกับฮ่องกง คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม น้ำมันซื้อได้ทุกอย่าง ไม่เว้นกรรมการด้วย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ แพ้ก็คือแพ้ เริ่มต้นใหม่ต่อไป มองอนาคตก็พอ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม กรรมการเข้าข้างซาอุดิอาระเบีย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่เราแพ้ เราแค่โชคร้าย เพราะซาอุดิอาระเบียเป็นทีมที่แข็งแกร่ง โค้ชคนใหม่มีรูปแบบการเล่นใหม่ที่ผู้เล่นของเรายังไม่ได้ปรับตัว อย่างไรก็ตาม การผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ยังคงประสบความสำเร็จสำหรับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม เราเป็นอาเซียน พอเวียดนามแพ้ อาเซียนก็ไม่นับถืออีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ซาอุดิอาระเบีย แรงจริง เสียดาย ยู ยี่สิบสาม เวียดนาม ยิงไม่เข้าครึ่งแรก ฝากถึงเพื่อนๆชาวไทยที่ตั้งตาดูเรา เพราะพวกคุณไม่ได้เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ แม้จะพ่ายแพ้ เวียดนามทำได้ดีมาก และนักเตะก็เล่นเต็มที่ และผ่านเข้ารอบเอเชียได้ดีกว่าทุกทีม ที่นำดาวยุโรปมาร่วมเกม แต่ถูกกำจัดในรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ฉันไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของผู้ตัดสิน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ชนะคือชนะ แพ้คือแพ้ ทำได้ดี Golden Star Warrior พยายามที่จะกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในครั้งต่อไป ยังไงก็ตาม พวกคุณก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ไม่เหมือนคนที่พอแพ้ก็หาข้ออ้างมาโทษจุดอ่อน คอมเมนต์ต่อมากันครับผม วันนี้แพ้ แต่ต่อไปก็ต้องพยายามมากขึ้น เราจะไม่ยอมแพ้ แต่ที่จริงแล้วกรรมการญี่ปุ่นแย่มาก แมตช์นี้ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ แพ้ทีมที่แข็งแกร่งไม่เป็นไร เรียนรู้จากประสบการณ์เพื่อแข็งแกร่งขึ้นในครั้งต่อไป ยังไงพวกเขาก็เป็นตัวแทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ประเทศที่ต้องแบกกระเป๋าเดินทางกลับบ้านทันทีจากรอบแบ่งกลุ่มกำลังเยาะเย้ยทีมที่แพ้ในรอบก่อนรองชนะเลิศ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปลองฟังกันเลยนะครับ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนไทยถึงถูกกำจัดออกจากรอบแบ่งกลุ่ม และแฟนๆของพวกเขายังคงเยาะเย้ย เมื่อเวียดนามแพ้ในรอบก่อนรองชนะเลิศให้กับทีมที่ยังคงไม่เคยเสียประตู แฟนบอลชาวไทยควรอายแทนที่เยาะเย้ยเวียดนาม ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ หลังจากแพ้ซาอุดิอาระเบียศูนย์ต่อสอง ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ U ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะ เรียกได้ว่า ฟังแล้วก็หัวร้อนไป เออ ล้อเลียนมันก็ไม่ค่อยจะได้นะ เราตกรอบก่อน เฮ้ย กูก็คิดไว้แล้วแม่งต้องตก ต้องตกรอบ เห็นพุงมันกูก็รู้แล้วว่าแพ้ ไอ้เหี้ย ขอโทษที่หยาบคายครับ คือพูดตามจริงมันไม่มีหวังอ่ะ คือใครเลือกวะ ไม่มีการเตรียมทีม ไม่มีแบบแผน ไม่มีอะไรเหี้ยอะไรเลยนะ ไปแข่งแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริงๆ <laughs> เฮ้ย มึงทำกะทำงานกันยังไง เฮ้ย เวียดนามอ่ะ เฮ้ย ผมก็ต้องชื่นชมนะ เขายังมองการไกลที่ปิดลีก สี่เดือนนะ อันนี้ผมมอง ผมไม่ล้อด้วย บางคนไปล้อเขาว่า เฮ้ย ปิดลีกแล้วได้แค่นี้ ผมยังมองว่าเขา เขายังกล้าพนันในการที่เต็มที่ แต่เราเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่เตรียมตัวไม่อะไรเลย <laughs> ไปแข่งแบบงงๆอ่ะ <laughs> แล้วมันจะเอาตรงไหนมาชนะ ยิ่งเอาโค้ชแบบ อื้อหือ ไม่มีความหวังมาแบบนี้ กูคิดไว้แล้ว โชคดียังเอ่ยยังชนะหนึ่งเกมก็คือชนะอ่ามาเลเซียนะครับสามต่อศูนย์นะ <coughs> อ่ามาเลเซียเขาไม่ได้เตรียมทีมมากเหมือนกันนะอันนี้ก็วัดอะไรไม่ได้นะครับก็เจอทั้งเวียดนามก็เสมอกันแล้วก็แพ้ให้กับเกาหลีนะครับทำให้ทั้งเกาหลีและเวียดนามเนี่ยเข้ารอบต่อไปต้องพูดตามตรงเกาหลีก็ไม่ได้เก่งนะในชุดนี้พูดตามตรง เออ แต่เรานี่สิทำอะไรได้บ้างนะครับไม่มีอะไรใน เห็นถึงอนาคตที่สดใสของฟุตบอลได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ให้แก้ไขหรือว่ายังไงนะสมาคม คุณไม่มีอะไรออกมาขอโทษเลย <laughs> แฟนบอลนี่หดหายไปเรื่อยๆแต่ก่อนเนี่ยคนดูกันเต็มสนามนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าไม่ออกไป อ่าต่างจังหวัดที่มีโอกาสได้ดูบอลใหญ่ๆมันน้อยเนาะ เออแต่จัดในกรุงเทพหรือแถวแถวกรุงเทพเนี่ยคนแทบไม่ไปดูอ่ะเขา หมดศรัทธากับฟุตบอลไทย พูดตามตรงมันมันเกิดขึ้นจริงตอนนี้ นะก็ฝากกันไว้ให้แก้ไขกันต่อไปนะครับผมผมยังไงผมก็เป็นคนไทยก็อยากให้อะไรมันดีขึ้นนะนะนะก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรืออยากบ่นอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม